ครับวันนี้ก็ มาขุดสมุนไพร กระท่อมเลือดนะครับ กระท่อมเลือดมันอยู่ในวงของสบู่เลือด บอระเพ็ดพุงช้างนะครับ แต่กระท่อมเลือดนะครับ หัวก็จะมี หัวเง่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเถา เถาก็จะมีหนามแบบนี้เลยนะครับ เถาแล้วใบก็จะคล้ายๆกับเครือเขียง ใบคล้ายๆกับกำลังควายถึกนะครับ มีหนามนี้นะครับมีหนามก่อนนะครับ หัวด้านในเคยผ่าให้ดูแล้วนะครับ จะเป็น สีออกแดงเลือดนะครับ เขาเรียกกระท่อมเลือด เป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยนะครับ ฟิตเปรี๊ยะนะครับ เหมาะสำหรับท่านชายที่ ไม่มีกำลังนกเขาไม่ขันนะครับ ใช้วิธีการดองกับน้ำผึ้งนะครับ โดยนำไปฝานให้แห้ง แล้วก็ไปดองกับน้ำผึ้ง หรือเราจะมาประกอบเป็นสมุนไพรหลายๆอย่างประกอบกันอย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ ดูทุ่งนะครับ ปลายเผือกมะกระทืบโลงนะครับ แล้วก็พะเนียงหัก พวกนี้หลายๆอย่างเรามารวมกันได้นะครับ แต่กระท่อมเลือดเนี่ยมีสารสำคัญทางยาที่ดีมาก แล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีมากนะครับ มีเฉพาะ อยู่กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศไทยไม่มีนะครับ น้อยมาก นอกจากเราจะหามาปลูกเอง ในสวนเรานี่ปลูกเยอะ พอดีวันนี้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งก็เลยมาขุดให้ลูกค้าดูนะครับว่าเนี่ยครับต้องปลูกใต้ต้นไม้นะครับ ห้ามปลูก กลางแจ้งนะเขาจะตายนะ อันนี้ปลูกใต้ต้นไม้นะครับ ปลูกในป่าเนี่ยนี่หัว หัวน้ำหนักก็ประมาณไม่เกินสองกิโลนะครับ หัวก็ประมาณนี้ อันนี้รากเขานะครับ รากออกนะ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือกระท่อมเลือดนะครับ สมุนไพรดีๆ แล้วก็เป็นไพรที่หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะครับ กระท่อมเลือด บางท่านก็จะเอาพวก กิ้งกลางดงหัวกิ้งกลางดงมาเทียบเทียม เทียบเทียมกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากิ้งกลางดงหัวเขาจะ ไม่แข็งแบบนี้ครับ อันนี้แข็งโป๊กนะครับ หัวจะแข็งโป๊กเลย เนี่ยดีดดูได้เลยครับ แล้วก็เนื้อจะดำแบบนี้นะครับ เปลือกนอกจะดำแต่เนื้อในข้างในก็จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็คือกระท่อมเลือดนะครับนำไปปลูก ไปขยายพันธุ์เพื่อศึกษานะครับ เพราะว่าหายากมากไม่มีแล้วนะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ สมุนไพร กระท่อมเลือดดีต่อสุขภาพท่านชายนะครับ สวัสดีครับ